ปอนลูกตอนนี้แม่มาถึงหน้าบ้านปอนแล้วนะลูก ลูกอะใกล้จะแต่งงานแล้วไม่ใช่หรอ จ้านั้นแม่รอปอนอยู่ที่ในบ้านนะลูก จ้ะ
คุณท่านครับเดี๋ยวผมรออยู่ด้านล่างนะครับ
เฮ้ย เด็กหนุ่มสาวสมัยนี้ไม่รู้จักทำกับข้าวกินเองเลยชอบสั่งอาหารมากิน
นะ นี่ป้าเป็นใครเนี่ยแล้วทำไมถึงมาอยู่ในบ้านฉันได้ไง
เออคือ
อ๋อฉันรู้แล้วป้าเป็นแม่บ้านที่แฟนฉันจ้างมาใช่ไหม
เออ
อ่ะไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วป้าไม่ต้องเก็บอะไรหรอกนะป้ารีบไปทำอาหารให้ฉันดีกว่า
แล้วหนูจะกินอะไรล่ะ
อืม เอาเป็นกับข้าวสักหกอย่างนะแล้วก็ซุปอีกอย่างหนึ่งจัดมาให้เรียบร้อยละ
หนูจะกินหมดเหรอ
ป้าป้ายุ่งอะไรเนี่ยฮะนี่มันใช่หน้าที่ของป้าหรือไงฮะฉันสั่งอะไรเนี่ยก็ไปทำสิ ป้าฉันจะบอกป้าให้รู้นะแฟนฉันเนี่ยเขารวยมากเลยแหละปกติเวลาสั่งอาหารเนี่ยก็สั่งห้าหกพันอัพอยู่แล้วอะ แต่ป้าไม่ต้องสนใจหรอกฉันสั่งอะไรก็ไปทำไปแล้วก็ทำให้มันอร่อยด้วยนะเพราะถ้าเกิดไม่อร่อยเนี่ยฉันไล่ออกแน่ ฮัลโหลค่ะแม่ แม่คะ เรื่องสินสอดอะตองกะว่าตองจะให้เขาเพิ่มให้เป็นล้านหนึ่งนะคะ แล้วตองก็จะให้เขาโอนรถโอนบ้านเนี่ยเป็นชื่อตองด้วย <laughs> ใช่ค่ะแม่ เออแม่คะแล้วส่วนเรื่องน้องชายที่จะซื้อบ้านอะตองก็กะว่าจะให้เขาเป็นคนออกเงินให้ด้วยเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ใครใช้ให้เขามาแต่งงานกับตองล่ะคะแม่
เออแม่หนูจ๊ะ ป้าทำกับข้าวเสร็จแล้วนะมากินเถอะ
นี่ป้าไม่รู้เรื่องหรือไงฮะรู้จักสถานการณ์บ้างสิฉันคุยโทรศัพท์อยู่เนี่ยมีมารยาทบ้างไหม เฮ้ย เฮ้ยหลีกไปสิ แม่คะ แม่รู้ไหมคะว่าแม่เขาอ่ะเป็นถึงประธานบริษัทเลยนะ เดี๋ยวตองนะจะทำให้คนที่บ้านเราญาติๆเราเนี่ยได้ไปทำงานในบริษัทเขาให้หมดเลย แล้วตองก็จะกดดันเขาจนสุดท้ายแล้วเนี่ยบริษัทเขาทุกอย่างของเขาเนี่ยมันต้องกลายเป็นของตองค่ะแม่ <laughs> แล้วหลังจากนั้นน่ะเหรอคะตองก็จะถีบหัวเขาส่งไปเลย <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะแม่ก็มีแค่แม่บ้านโง่ๆคนเดียวนั่นแหละ ค่ะงั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะแค่นี้นะคะแม่ ค่ะ นี่อะไรเนี่ยฮะ ฉันบอกว่าให้ทำกี่อย่างกับข้าวหกอย่างแล้วก็ซุปอีกถ้วยหนึ่งไม่ใช่หรอแล้วนี่อะไรเนี่ย ผัดซีอิ๊วเนี่ยนะ
ของในครัวมันหมดแล้วจ้ะ
ของมันหมดก็ไปซื้อสิไม่ยืนทำอะไรต้องให้บอกหรือไงอะฮะ ไม่ต้องทำแล้วเก็บของแล้วออกจากบ้านฉันไปเลย
แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ
พี่ปอน พี่ปอนพี่กลับมาพอดีเลยอะคือตองมีเรื่องจะคุยกับพี่พอดีเลยค่ะ
เดี๋ยวฉันจะพูดให้เอง คู่หมั้นของแกจะเพิ่มสินสอดเป็นหนึ่งล้านและจะให้เปลี่ยนชื่อบ้านเปลี่ยนชื่อรถเป็นของเธอด้วย และแถมยังจะให้ซื้อรถที่น้องชายเขาอีกหนึ่งคัน
จะบ้าหรือเปล่าคะ พี่ปอนพี่อย่าไปเชื่อแม่บ้านคนนี้นะคะตองไล่เขาไปแล้วค่ะนี่แกพูดอะไรของแกคะ
นี่ฉันยังพูดไม่หมดนะและเดี๋ยวก็จะเอาญาติญาติเขามาทำงานที่บริษัทเราด้วยพอเขาได้อะไรไปหมดแล้วแล้วเขาก็จะหย่ากับลูก
พี่ปอนพี่อย่าไปฟังนะคะ เขาใส่ร้ายตองค่ะพี่ก็ลองคิดเอาสิว่าพี่จะเชื่อใครระหว่างแม่บ้านกับตองเนี่ย
เขาไม่ใช่แม่บ้าน เขาคือแม่ของพี่
ฮะ แม่ของพี่เหรอคะ โอ๊ย คุณแม่คะคือ ตองขอโทษนะคะคือตองไม่รู้จริงๆอะค่ะว่าคุณแม่เป็นแม่ของพี่ปอนอะ แล้วตองก็ดันไปให้แม่ไปทำอาหารด้วยอะ ตองนี่มันบาปจริงๆเลยนะคะ คุณแม่คะงั้นเอาอย่างนี้ดีไหมคะงั้นเดี๋ยวตองจะไปทำอาหารให้คุณแม่ค่ะคุณแม่ก็ไปนั่งพักผ่อนรอก่อนนะคะ หรือไม่เนี่ยตองก็สั่งอาหารแม่คุณแม่ดีไหมคะเอาเยอะๆไปเลย
แม่ครับ สิ่งที่แม่พูดเนี่ย เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
พี่ปอนมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะพี่อย่าไปฟังนะคือว่าตองไม่รู้จริงๆอะค่ะว่าเขาเป็นคุณแม่ของพี่อะตองคิดว่าเขาเป็นแม่บ้านอะ
ถ้าวันนี้ตองไม่เผลอคิดว่าแม่พี่เป็นแม่บ้าน พี่จะได้เห็นธาตุแท้ของตองไหม ตองเราคบกันมาตั้งนานแล้วนะพี่ซื้อทั้งบ้านซื้อทั้งรถกระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆเนี่ยพี่ก็ซื้อให้ตองหมดแต่ตองกลับมองพี่เป็นแค่กระเป๋าเงินสิ่งที่พี่ทำไปเนี่ยเพราะว่าพี่รักตองพี่ไม่คิดเลยนะว่าตองจะเอาความรักของพี่เนี่ยไปตอบสนองความเห็นแก่ตัวแบบนี้พี่ผิดหวังในตัวตองจริงๆ
พี่ปอนแต่พี่เองก็รวยอยู่แล้วไม่ใช่หรอแล้วไอ้สิ่งของพวกเนี้ยพี่ก็มีมันอยู่แล้วพี่ไม่ต้องการหรอกจริงไหมล่ะคะ
เงินน่ะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะแต่แกกลับคิดว่าฉันเป็นแค่แม่บ้าน แกกลับกดขี่และดูถูกฉันคนดีๆเขาไม่ทำแบบนี้กันหรอกถ้าแกมีนิสัยแบบเนี้ยฉันก็กลัวว่าจะส่งผลกับลูกในอนาคต ถ้าอย่างนั้นแกรีบออกไปจากบ้านฉันซะฉันไม่ให้คนแบบแกมาอยู่ที่บ้านฉันหรอก
แม่ครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมไม่เอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมียแน่นอนรีบเก็บของแล้วออกไปซะ
พี่ปอนแต่ตองดีขนาดเนี้ยตองสวยขนาดเนี้ยพี่กล้าทิ้งตองเหรอแล้วถ้าพี่ทิ้งตองไปอ่ะพี่จะไปหาคนที่ดีกว่าตองได้จากที่ไหนอ่ะ
สวยงั้นเหรอออกไปซะ
โอ๊ย พี่ปอนนี่พี่กล้าผลักตองแบบนี้เลยเหรอแต่ว่าตองอ่ะตองท้องลูกของพี่อยู่นะ คือประจำเดือนตองไม่มาเกือบสองเดือนแล้วนะพี่ปอน แล้วตองมั่นใจด้วยนะว่าในท้องตองอ่ะมันต้องเป็นลูกชายของพี่แน่นอนอ่ะ พี่พร คุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่ลองคิดดูสิคะคุณแม่จะยอมให้หลานชายของคุณแม่เนี่ยไปตกระกำลำบากอยู่ข้างนอกเหรอคะ
ปอนแม่ว่า
พี่ปอน ลูกชายที่เขาอยู่ในท้องของตองอ่ะเขาเป็นสายเลือดแท้ๆของพี่เลยนะคะพี่จะยอมให้ลูกตกระกำลำบากต้องให้ลูกกำพร้าพ่อเหรอคะโถ ลูกแม่ ยังไม่ทันลืมตาดูโลกเลยต้องมากำพร้าทั้งพ่อทั้งย่าแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรนะลูก แม่จะดูแลหนูเองนะ
เดี๋ยวก่อนสิตอง
พี่ปอน พี่ให้โอกาสตองกับลูกแล้วใช่ไหมคะ
พี่จะบอกว่าตองเนี่ยไม่ต้องออกไปไหนแล้วแหละ
พี่ปอน ตองดีใจมากเลยนะคะ เห็นไหมลูก ในที่สุดเนี่ยพ่อเขาก็รักหนูแล้วก็รักแม่จริงๆนะ
แม่ครับเดี๋ยวช่วยให้ทนายเนี่ยมาฟ้องผู้หญิงคนนี้หน่อยนะครับ
ฟ้อง ฟ้องเหรอคะพี่ปอนหมายความว่าไงอะคะพี่ปอน คุณแม่คะ ที่พี่ปอนพูดว่าจะฟ้องมันหมายความว่ายังไงอะคะ
ก็จะฟ้องแกไงเพราะแกมีชู้แกไม่รู้หรือไงว่าลูกชายของฉันน่ะมันเป็นหมัน
ฮะ เป็นหมัน เออ คุณแม่คะ คือว่าจริงๆแล้วตองแค่โกหกอะค่ะคือตองไม่ได้ท้องจริงๆหรอกนะคะคุณแม่ตองก็แค่กลัวค่ะคุณแม่คะคุณแม่อย่าฟ้องตองเลยนะคะนะคะอย่าเอาเรื่องตองเลยนะคะ พี่ปอนพี่ปอนอย่าเอาเรื่องตองเลยนะคะ นะคะคุณแม่คุณแม่บอกกับพี่ปอนด้วยนะคะพี่ปอนคุณแม่คะ โอ๊ยทำไงดีวะเนี่ย พี่ปอน
ความสวยในรูปร่างไม่สามารถวัดได้ ว่านิสัยจะดีตามหน้าตา